มาติดตามเรื่องของความคืบหน้าการผลักดันช้างป่ากันต่อค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นสั่งตั้งศูนย์ประสานงานผลักดันช้างหลังพบปัญหาช้างป่าหลุดโขลงเข้าไปทำลายพื้นที่การเกษตรพร้อมสนับสนุนเครื่องมือและอุปกรณ์การสื่อสารทั้งวิทยุและโดรนที่จะทำให้การผลักดันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ จากกรณีที่มีช้างป่าหลุดโขลงจำนวน 5 ตัวเข้าไปในพื้นที่บ้านบริบูรณ์หมู่ที่ 1 ตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนพืชผลทางการเกษตรชาวบ้านต้องเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมงล่าสุดนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยนายประจวบรักแพทย์นายอำเภอเมืองขอนแก่นรักษาการปลัดจังหวัดขอนแก่นนายศักดิ์ชัยจงกิจวิวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 8 เพื่อประชุมหาทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวร่วมกับนายอำเภอสีชมพูผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าช้างกลุ่มนี้มีทั้งหมด 5 ตัวหลุดโขลงขณะเดินทางจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงไปยังอุทยานแห่งชาติภูกระดึงโดยเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีการผลักดันไปแล้ว2ครั้งแต่ทางโขลงช้างเนี่ยก็กลับมาในพื้นที่อีกเนื่องจากระหว่างเส้นทางที่มีการผลักดันชาวบ้านพื้นที่อื่นทั้งอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยและอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูทำให้ช้างไม่สามารถไปถึงที่หมายได้โดยมีเส้นทางวนไปวนมานะครับซึ่งขณะนี้ปัญหาอุปสรรคในการผลักดันช้างก็คือช้างจะใช้เส้นทางเดิมในการเดินทางซึ่งบางส่วนเนี่ยจะผ่านพื้นที่เกษตรของชาวบ้านแต่ว่าไม่สามารถผ่านได้ด้วยเป็นช่วงที่พืชผลกำลังจะได้เก็บเกี่ยวชาวบ้านจึงไม่ยอมให้ช้างผ่านและเจ้าหน้าที่ยังขาดเครื่องมือในการผลักดันช้างได้แก่อุปกรณ์สื่อสารเช่นวิทยุโดรนที่ใช้ทำการผลักดันช้างซึ่งจะมีประสิทธิภาพเนื่องจากต้องมองเห็นและสามารถระบุพิกัดช้างได้จึงได้สั่งการให้อำเภอสีชมพูตั้งศูนย์ประสานงานผลักดันช้างเพื่อความสะดวกในการทำงานโดยมอบหมายรักษาการปลัดจังหวัดขอนแก่นจัดหาวิทยุสื่อสารรวมถึงโดรนให้เจ้าหน้าที่พื้นที่เร็วที่สุดรวมทั้งจะประสานจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนถึงแนวทางการผลักดันช้างของเจ้าหน้าที่เพื่อให้ช้างได้กลับไปยังพื้นที่ที่อยู่อาศัยต่อไปครับ